สวัสดีนะครับอ่ะเจอกันเช่นเคยนะครับช่องตะไบชาแนลนะครับไหว้ผู้สถาปนาเจริญพรนะครับอ่ะวันนี้โปรแกรม Mastercam X ห้า นะครับ อ่ะ ก็วันนี้เป็นโปรแกรมมาเดี๋ยวผมจะพาเขียนโปรแกรมตัวนี้นี่นะครับ งานยอดฮิตของงาน ซี เอ็น ซี เลยนะครับนะก็คือการ การคว้านรูนะครับ คว้านรูสี่รูนะครับนะ คว้านสี่รูเราก็จะเขียนแบบ manual ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำ cam ก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสมของงานนะครับ หรือว่า ตามความสะดวกนะครับ เขียน key manual ก็คือการเขียนหน้าจอนะครับนะแต่วันนี้ผมจะพามาทำ cam นะครับ คว้านรูนะครับ รู diameter หกสิบนะครับนะ จำนวนสี่รูนะอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ มันเป็นงานพื้นฐานนะครับบางทีก็ต้องเรียนรู้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ รูปสี่เหลี่ยมนะครับอ่า เอฟ เก้า เอฟ เก้า แล้วก็สร้างเป็นสี่เหลี่ยม เอาแบบ create ตัวนี้นะครับ อันนี้อะไร สี่ร้อยห้าสิบ สี่ห้าศูนย์ ขึ้นไปอะไร ขึ้นไปสามร้อย สามศูนย์ศูนย์ สามร้อย โค้ง R ไม่มี shape สี่เหลี่ยม ศูนย์ origin ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็มาจิ้มตรงจุด origin นะครับปรับนะครับ แล้วก็โอเคไป แล้วก็ zoom fit นี่ zoom fit นะครับนี่ครับนะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ละ ต่อมา วงกลมรูนะครับอ่ะเดี๋ยวใช้คำสั่ง offset นะครับ offset เก่งๆดีง่ายเลยนะครับ เขียนแบบ <laughs> นะรูแรกที่ตำแหน่งเท่าไหร่ อันนี้ห้าสิบขึ้นไปห้าสิบมานี่ห้าสิบ x y ห้าสิบอ่า ห้าสิบ อันนี้ห้าสิบ นี่มานี่ห้าสิบอ่า บวก อันนี้มาอะไร สี่ร้อย จากเส้นนี้มานี้สี่ร้อย บวก ขึ้นไปข้างบนศูนย์อยู่นี้ขึ้นไปนี้สองร้อยห้าสิบนะครับ เป็นแบบ จี เก้าสิบ มีศูนย์ที่เดียว สองร้อยห้าสิบ แก้หมายเป็นสองห้าศูนย์ จากนี้มานี้นะครับอ่าทำไมผมทำแบบนี้นะครับ ก็คือมันก็จะง่ายนะครับ ต่อไปเราจะเขียนวงกลมนะครับ เราก็จิ้มตรงจุดเลย นะครับ อ่า diameter เท่าไหร่ diameter หกสิบ R สามสิบตรงนี้ใส่ R ตรงนี้ใส่ diameter R หกสิบ ปรับ นี่ บวก หกสิบ บวก หกสิบ enter หกสิบ อ่ามีคำสั่งเก่าอยู่ปรับแล้วกด enter นะครับ อ่ะ ก็โอเคไปนะครับเรียบร้อยแล้วเส้นนี้แล้วก็ delete ออกนะครับอ่ะกด delete เลยก็ได้ คลิกที่เส้นแล้วกด delete คลิกที่เส้นแล้วกด delete คลิกที่เส้นแล้วกด delete นะครับ <laughs> อ่ะอ่ะโอเคได้เรียบร้อยตามรูปแล้วนี่นะครับตรงกันละอ่าผมปิดรูปไว้แล้วทีนี้อ่ะ อ่าถึงหน้าจอเลยนะครับทีนี้ ครับอ่ะตัวนี้มันก็เป็นงาน milling เนาะจะคว้านรูปนะครับเราก็เลือก machine type นะครับเป็น milling default นะครับนะ หลังจากนั้นเราก็จะทำให้เครื่องมันรู้ว่าขนาดชิ้นงานเราเท่าไหร่นะครับเราจะสต็อกไว้กี่มิลนะครับนะ อ่าผม zoom fit มาให้เห็นชัดๆอ่าแล้วก็มาที่ stock setup นะ stock setup นะถึงงาน แล้วเราก็ไปที่ อ่า ไปที่ bounding box ก็ได้นะครับอ่า bounding box ไอ้พวกนี้เราก็ไม่ต้องเผื่ออะไรนะครับ นะ ครับแต้เท่าไหร่ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ โอเคไปเห็นไหมครับนะมันก็จะสร้างขอบเขตของชิ้นงานมานะครับเพราะว่ามันเป็นแบบ สอง ดี ง่ายๆนะครับเราไม่ได้สร้างเป็นแบบ สาม ดี เอาต่อมา tool toolpath นะครับนะ เดี๋ยววันนี้ จะใช้ สองดอกนะครับนะดอกหนึ่งดอก roughing ดอกหนึ่งดอก finishing เนาะนะครับ กัดหยาบกัดละเอียดไว้งั้นเถอะนะครับ อ่าตัวนี้ toolpath เอากินแบบ contour เอา pocket pocket นะครับ อ่า pocket อ่ะ C plane นะครับนะ ครับแล้วก็เลือก ที่เราที่เราจะเจาะนะครับผมก็จะเลือก C plane แล้ว change นะครับ อุ้ยหนึ่ง สองสาม อุ้ยสี่นะครับ ปรับ นะ อ่ามันก็จะขึ้นหน้าต่างของ toolpath มานะครับนะ เรากินแบบ pocket เสียหมดเลย tool อ่าตัวนี้ก็เราก็จะสร้าง tool มาใหม่ new อ่า create new tool นะครับ เป็นดอก n min นะครับ tool หนึ่งตัวนี้ h ก็จะเป็น h หนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องใส่ ดีนะครับนะเดี๋ยวเวลาไปไปรันโปรแกรมจะมีผลนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะกลายแปลงเป็นค่า h นะครับ ในการรันโปรแกรมนะครับ อ่าตัวนี้ ดอกอ่าผมใช้ดอก ดอกยี่สิบมิลก็แล้วกันนะครับนะตัวนี้เราก็ใส่ให้มันเยอะกว่าความหนาของชิ้นงานเรานะครับ จริงๆก็ใส่ตามมาตรฐานของดอกก็ได้นะครับ ทำ ซี เอ็น ซี Milling ก็ต้องรู้นะครับว่าดอกกัดเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับ นะ อ่าเพราะว่าดอกแต่ละดอกจะไม่เหมือนกันครับอ่าโอเคไป นะครับ อ่าตัวนี้เป็นดอกหยาบนะครับ tool diameter ยี่สิบ radius นะครับอ่า roughing R O U R E S ดอก rough นะครับ tool หนึ่ง H หนึ่ง offset หนึ่งนะครับอ่า fillet นะครับ อ่า ป้อนทีนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับวัสดุนะเหล็กอลูมิเนียมพลาสติกอะไรบางทีมันความเร็วรอบมันก็แตกต่างกันนะครับไม่เหมือนกันนะ เอาห้าร้อย spindle speed นะครับ เอาสองพันก็ได้นะครับ spark rate นะครับแกน Z ลงเบาๆห้าห้าสิบนะครับนะ อ้าว ต่อไป holder อ่า holder บางทีก็ใส่บางทีก็ไม่ใส่นะครับอ่ะ อ้าว cut parameter มาดูนะครับ ตัวนี้เวลาเรากัดเนี่ยนะครับนะเรากัดหยาบนะครับ stock stock อ่า wall ก็คือสต็อกตามผนังเนี่ย เราจะเผื่อสัก จุดสองนะครับนะเห็นไหมครับ มันจะขึ้นตรงแถบเหลืองๆดำๆมาเนี่ยก็คือเผื่อข้างละจุดสองจุดสองนะครับ แล้วอ่ากินแบบไหน อ่ากินแบบบน นะครับอ่า <coughs> อ้าวเห็นที่ เวลามันลงให้มันลงแบบไหนนะครับไอ้ off นี่จะลงแบบตรงๆ ramp ก็จะลงแบบซิกแซก helix ก็จะลงแบบโค้งนะครับนี่ ครับ ramp ตรงๆเอาลงแบบ งานมันกลมเนาะเราก็ให้มันเหมาะสมกับงานเรานะครับ หมุนโค้งลงนะครับอ่า อ่า finishing อันนี้ finish ไม่มีนะครับ อ่า lead in lead out ก็ให้มันเข้าเป็นแบบ โค้ง R อ่ะครับเป็นโค้ง R ออกก็เป็นแบบ R นะครับ Depth of cut อ่ากัดลงทีละกี่มิลนะครับ อ่า นะครับอย่างตัวนี้อ่า อันนี้มันลงทีละห้าแล้วเราเปลี่ยนอ่ะผมมาใส่เป็นห้ามิลก็ได้เพื่อให้งานมันเร็วขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกมันก็แล้วแต่วัสดุเราด้วยนะเรื่องนี้นะครับอ่า step สุดท้ายให้มันเป็นศูนย์นะครับเพราะกินหยาบนะครับ give tool down นะครับให้ลงไปเรื่อยๆนะ เลขทูนะครับก็ไม่ต้อง ลิงก์อ่ะ ตอนนี้ก็ถ้าเป็นผมผมก็จะใส่เป็น ใส่เป็น absolute ให้หมดเลยนะนะครับ นะ retract อันนี้ก็สักห้ามิลนะครับ feed flange นะครับตำแหน่งที่มันเปลี่ยน รูเจาะอ้าวห้ามิล top stock ไม่มี depth กัดลงไปลึกชิ้นงานห้าสิบแล้วก็ลึกสักหกสิบนะครับ อ่ะ อ่าลึกสัก ห้าสิบห้าก็ได้นะครับ ลบห้าสิบห้าเพื่อให้มันสอดคล้องกับตำแหน่งแกน Z เราที่เราลงนะครับ อ้าวส่วนอื่นก็ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ นะตรงไหนอีก อ่ะโอเค มารันดูดูนะครับนะครับนะมันก็จะขึ้น อ่า ทิศทางการการเดินให้เรานะครับ อ่ะทดสอบดู นะครับกินแบบโค้งแบบ helix ลงไปนะครับนะ รูที่หนึ่ง ครับรูที่สอง อ่ารูที่สาม อ่ารูที่สี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับนะตอนนี้เรา เรากินหยาบแล้วเราเราเผื่อไว้จุดสองนะครับเนี่ย รันให้ดู ครับ อะไรอะไร ปืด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  <laughs> อ้าว ก็งานพวกงาน ซี เอ็น ซี นี่ชอบทำเลยงานพวกงาน โอ้เยอะแยะนะครับงานแม่พิมพ์งาน jig fixture นะครับนะพวกนี้ส่วนมากใส่เสาใส่ไกด์แล้วนี่นะครับ อ่าโอเคเสร็จแล้ว นะครับ เทออกไปนะ ต่อมาผมจะปิดลายเส้นก็ปิดยังไงแล้วก็มานี่นะครับพอเกิดปิดมันนะครับ ต่อมาอีก tool นึงทำไง เราก็จะ อ่า finishing นะครับเราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ นะ pocket C plan นะครับนะ ใช้คำสั่งตัวเลือกเก่าที่เราเคยเลือกแล้วนี่ไหมครับนะมันจะขึ้นมาเหลืองๆนี่นะครับ แล้วก็โอเคไป ถ้าใครไม่อยากมาตั้งใหม่ก็ copy มาแล้วก็มาแก้ก็ได้นะครับแต่ผมจะไม่ค่อยชอบนะผมชอบทำใหม่เลยนะครับเพราะบางทีมันอาจผิดพลาดเหมือนกัน อ่ะ คลิกขวา create new tool ดอก end mill นี่ tool สอง เอช สองนะครับนะ เอาดอกเท่าไหร่เอาดอกยี่สิบเหมือนกันก็ได้ตัวนี้ก็ อ่ะ ห้าสิบตัวนี้ก็ตั้งมากกว่าหกสิบตัวนี้ก็ตั้งมากกว่าก็เป็น หกสิบห้าก็ได้นะครับ หกสิบห้า นะครับอ่าโอเคเซตนะครับ อ่า ตัวนี้ตั้งเป็นอะไร finishing อ่า F I N I S H นะ finish นะครับ ศูนย์ สอง H สองอ้าว fillet นะครับนะ การเดินนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือจะเป็นค่าค่า feed นะครับ เวลาเราแปลงเป็น G code จะเป็นค่า feed ตัวนี้ spindle มันก็จะเป็นแปลงไปเป็นค่า S นะครับ S สิงคโปร์นะครับอ่า pack rate นะครับ ตัวนี้มันชิ้นงานมันมันคว้านไปแล้วนะครับ เราก็ใส่ pack rate เยอะๆไม่ได้นะครับ wonder ไม่เป็นไรนะครับ cut stock ไหมครับ อันนี้เราก็ใส่ไปศูนย์นะครับนี่ศูนย์ก็แล้วแต่บางทีก็พิกัดความเผื่อเรานะครับ ต้องดูด้วยนะ เวลาเราเก็บ finishing นะครับนะเพราะงานบางงานมันก็จะมีอ่าพิกัดความเผื่อเนาะนะครับใส่ finish ทีเดียวเลยนะครับอ่าไม่รับละ finish เลยนะครับ lead in lead out เหมือนเดิม deep cut นะครับนะลงไปอะไรอ่าลงไปทีละห้ามิลนะครับ ลงไปทีละห้ามิลนะครับ หรือบางทีก็บางทีเราเราเก็บรอบเดียวเลยก็ได้นะครับนะบางทีผมอ่ะผมใส่ไปสักสิบมิลเนาะนะครับ นี่ใส่ไปสักสิบมิลนะครับ ให้มันเร็วขึ้นอ่า break tool แบบนี้ไม่ต้องอ่าห้าสิบห้าสิบตัวนี้อะไรลบอ่าลงไปที่ลบห้าสิบห้านะครับ แล้วก็โอเคไปนะครับเห็นไหมครับนะมันขึ้นจะขึ้นสัญลักษณ์ของการเดินของ tool มาอ้าวเรา backward ดูนะครับเห็นไหมมันก็จะลงไปนะครับ finishing มันเก็บเร็วได้นะครับนะนะครับ มันก็เทคนิคมันก็มีเยอะนะครับในการเทคนิคในการทำ cam บางทีก็พูดไม่ได้ไงไม่พูดไงนะครับบางทีมันต้องเจอที่หน้างานตัวเองก็จะรู้เลยนะครับอ่านะครับ zero อ่าจบแล้วโอเค นี่ เดี๋ยว verify ดูนะครับ มันลงทีเดียวปุ๊บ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 มันจะลงไม่เหมือน tool สองเนาะไป tool หนึ่ง tool หนึ่งมันก็จะคว้านลงคว้านลงคว้านคว้านลงคว้านคว้านลงไปเรื่อยนะครับนะอ่ามาดูแบบฉบับเต็มนะครับนะเลือกทั้งหมดนะครับ เราต้องการจะดูแล้วนะครับอ่าอ้าว tool หนึ่งเอ้ tool หนึ่งนะครับ tool หนึ่ง roughing นะครับเห็นไหม tool หนึ่ง roughing มันจะง่ายๆ คือเก็บ pocket เนี่ยมันจะเคลียร์จนหมดเลยนะครับ เคลียร์จนจนเกลี้ยงรูเลยนะครับ แต่บางทีถ้าเราเขียน manual เนี่ยมันก็จะจะไม่หมดนะนะครับ <laughs> มันก็จะเหลือกลางๆหน่อยนะครับอ่าเพราะว่าความสามารถมันแตกต่างกันระหว่างการคีย์ manual กับการทำ cam นะครับอ่า อ่า tool หนึ่งหมดแล้วนะครับ ไอ้ tool สองครับปุ๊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 บมันลงเร็วนะครับผมลงทีละสิบมิล ครับ อ่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ <laughs> ทันไปรอ ไม่ไม่ทันก็ต้องก็ต้องเปิดดูอีกรอบเลยนะครับนะ ง่ายๆนะครับไงเพราะว่า งานควานรูเป็นงานยอดนิยมเลยผมว่าได้นะครับสำหรับงานทำ ซี เอ็น ซี นะครับนะอ่าโอเคคลิปนี้นะครับก็ลองไปฝึกดูนะครับนะกับโปรแกรม Mastercam X ห้า นะครับก็ขอบคุณเจ้าของโปรแกรมก็ด้วยนะครับเจ้าของลิขสิทธิ์ก็ด้วยนะครับนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้วันนี้ก็ สวัสดีครับผมอ่าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะนักเรียนนักศึกษานะครับนะ อ้าว เจอกันคลิปหน้าครับ